โอเควันนี้ก็ติดตั้ง TCL ขนาด 13,000 BTU inverter เบอร์ 5 ตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะ spare part ทุกชิ้น รับประกัน 5 ปีเต็มเหมือนเดิม ฟรีค่าแรง ฟรีค่าอะไหล่คอมเพรสเซอร์ 10 ปี ตัวนี้ก็ประหยัดไฟ 2 ดาว ตัวนี้ตัว gen ใหม่ล่าสุด ตัวนี้ gen ใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนเนี้ยโอเค เครื่องแรก อันนี้เครื่องที่ 2 ติดเสร็จแล้ว รีโมทหน้าตาก็ สวยดี ไม่ขี้เหร่มาก โอเค ในส่วนตรงนี้เครื่องนี้เปิดมาเย็นฉ่ำมากลูกค้าบอกฉ่ำมาก สู้ไหวได้สบายเพราะบ้านพี่เขาโดนแดดเต็มๆนี่เครื่องนี้หน้ากากก็จะมีความมันวาวขึ้นกว่าเก่า ของเดิมมัน gen เดิมจะเป็นหน้ากากแบบขาวแบบด้านด้านอันนี้จะขาวแบบมนๆเขาเรียกอะไร สว่างมิติสว่างขึ้น ส่วนท่อทิ้งเนี่ย นี่คอยร้อนอยู่นี่ ฟืบสองเครื่องเลยตัวเนี้ยมันอยู่สูงมากเนี่ย เหมือนเดิม ผมก็จะเดินท่อน้ำยาใต้เครื่อง เพื่อเวลา service หรือทำอะไรหรือจะตัดล้างในอนาคตเนี่ย มันก็จะได้ง่ายไม่ต้องไปปีนออกข้างนอก ก็ แนะนำให้เพื่อนช่างเวลาติดตั้งแอร์ที่ว่าหน้างานต้องสูงเนี่ย ไม่สมควรเอาน็อต flare ตัวผู้ตัวเมียไว้ข้างนอกตัวอาคารเพราะว่า เราจะปีนออกไปขันยากมากเลยถ้าเราไม่ทำอย่างที่ผมบอกอะเอาท่อน้ำยาออกเลนซ้าย ทีนี้เวลาจะ service ทีนี้ง่ายแล้ว อย่างเครื่องนู้นน่ะบ้านหลังนู้นน่ะอันนี้ก็เป็นญาติกันกับเจ้าของบ้านหลังนี้ คือถ้าอย่างงู้นแล้วน็อต flare ออกด้านหลังอย่างนี้นะผมบอกเลย อนาคตจะ service จะตัดล้างอะไรผมบอกเลยยาก ปีนออกไปยาก ส่วนของผมผมรู้อยู่แล้วหน้างานยากเนี่ยผมจะไม่เอาท่อน้ำยา ออกหลังเครื่องจะไว้ใต้เครื่อง แล้วเจ้า TCL คือถ้าขันน็อต flare ใต้เครื่องเนี่ยมันขันง่าย เพราะสามารถถอดหน้ากากข้างล่างนี้ได้ แล้วก็เนื้อที่มันจะเว้าเหลือเยอะเลย โอเคนี่ก็ จบงานได้ดีครับดีว่ารถเราเป็นหลังคาสูงอ่ะ เราก็สามารถเหยียบบนหลังคาได้เลย ผมตั้งไว้22ให้ฉ่ำๆเลย ฉ่ำมากในห้องฉ่ำเจี๊ยบ ในส่วนท่อทิ้งนี่ก็ปล่อยให้หนุ่มๆสองหนุ่มก็ทำกัน นี่งาสองหนุ่มมันขัดใหญ่เลยลูกตีผม ขัดใหญ่เลย ก็คอยร้อนเสียงคอมเพรสเซอร์ห้ามเงียบเหมือนเดิม นี่ก็ติดตั้งในแบบเดียวกันเลยทั้งคู่ มองไกลๆก็เดี๋ยวผมดูซูมกล้องไกลนี่ให้ลูกตีนั่งตากแดดงั้นสมหน้ามัน เพราะว่าตอนติดคอยเย็นมันสบายผมไง มันได้อยู่ในร่มผมอยู่กลางแดดนี่สองเครื่อง บ้านใหม่คู่ควรกับ TCL จริงๆเลย คู่ควรเลย ส่วนตัวเนี้ยท่อทิ้งไกลผมก็จะทำ3ทาง เพื่อให้มีอากาศเข้าไปในท่อทิ้งไม่งั้น น้ำล้นถาดแน่ก็นี่เจ้าตีทำสั่งทางแล้วเอ้ย ไม่ใช่สั่งครั้ง <laughs> 3ทาง นี่แล้วก็ไล่ slope ด้วยนะนี่ไล่ slope เดี๋ยวเรา slope ไปเรื่อยตี เพราะว่าท่อมทิ้งไกลอะถ้าไม่ทำท่ออากาศอะ ปัญหาเกิดแน่ ระยะยาวเดี๋ยวเมื่อขวางทางปุ๊บไม่มีอากาศเข้า มันก็น้ำล้นถาดข้างบนนู่นนะ โอเคครับคลิปนี้พอละแดดเปรี้ยงๆเลย ก็งานท่อมทิ้งก็ปล่อยให้ลูกตีทำไป
อย่ากดแรงนะ
อย่ากดแรงนะ <laughs> อนาคตช่างใหญ่อนาคตช่างใหญ่ให้ไปรับเหมากับพรชัยแอร์
รอผมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวส่งให้ไปรับเหมากับคุณดาว
พ่อไม่เส้น
ไอตีแล้วต้องใส่ข้องอโค้งลงด้วย ข้องอโค้งฟืบลงเงี้ย เข้าใจไหม
ทำอยู่ความ
ใช่อยู่คว่ำ ไม่งั้นเดี๋ยวก็อะไรเข้าไปอีกโอเคครับแค่นี้แหละ เสียงคอมเพรสเซอร์เงียบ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  ส่งปี๊ดเลย <laughs>